สวัสดีครับผมช่องดิฉันนรัตพลนะครับ วันนี้ผมตัดภาพหน่อย ผมก็ได้ตัดภาพตืดตืดนะ วันนี้ผมจะทำอนุที่ก็เรียกว่าเตาอะไรเตา อะไรต่างๆแบบนั้น แต่ถ้าผู้ชมอยากให้ผมทำก็ ถ้าอยากให้เด็กชายนรัตพลทำอยากให้เด็กชายนรัตพลก็ไม่ทำกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ ถ้าอยากได้ ไป search อุปกรณ์กันเริ่ม ขอไปหน่อยนะครับเสียงรถโอเคก็ถ้าอยากดูอุปกรณ์แล้วก็นี่นะครับดูตามผมเลยนะครับ ลองมาสร้างกันเลยนะครับขั้นตอนแรก ดูกันนะครับ นี่นะครับขั้นตอนแรกวางนี้2บล็อก ไว้ข้างล่างเราก็จะต้องวาง2บล็อกเหมือนเดิม นะต่อไปเราก็วางบล็อกปิด อุ้ยเดี๋ยวนะ มันจะต้องวางรางรถไฟ มันไม่ค่อยสูงเท่าใดนี่บ้านผม กดทุบชั้น2แล้วกัน นะ ต่อไปเราก็มาวาง อันนี้ จากนั้นวางรางรถไฟ แล้วก็จากนั้นผมก็ต้องวางรถไฟที่ก็เรียกว่า โอ้ย เบียดอะไร เนี่ยชอบเบียดมากเลยสิ่งของเนี่ย ผมต้องทุบทำลายนะ เออว่ะ นะ อ๋อผมว่าแล้ววางหนึ่งอันก่อนแล้วก็ทุบ วางอีกอันหนึ่งทุบทำแบบนี้นะครับผู้ชม นี่จากนั้นก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มีเสียงโทรศัพท์บางเครื่องขอไปด้วย ต่อไปนะครับวางนี้ ขึ้นปิด เฮ้ยปิดไปนะครับ โอ้ยอะไรอีกแล้วเนี่ยพ้นไป3 นาทีแล้วเนี่ย แล้วปิดข้างบนอีกปิดตรงไหนวะ งงแป๊บหนึ่งนะ โอเคนะครับพอเราวางนี้เสร็จแล้ว ก็วางนี้เสร็จแล้วใช่ไหม ต่อไปก็วางนี้ข้างบน จากนั้นเราก็เอา อะไร ไก่มาย่างเหลืออะไรนี้ก็ เสร็จแล้วเนี่ยแค่นี้แหละ คือเตาทำง่ายๆเนี่ยเอาไก่มาใส่นี่เอาไก่มาใส่จากนั้นพอมาเสร็จแล้วก็มาดูในนี้ นะ ง่ายง่ายมากนะครับถ้าผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์ ให้ช่องด.ช.นรัตถพลด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาก่อนนะครับ บายบาย บายบายผู้ชม